เราจะทำอย่างซื่อตรง ขอแค่เธอจงไว้ใจ และศรัทธา แผ่นดินจะดีในไม่ช้า ขอคืนความสุขให้เธอประชาชน
สวัสดีครับพี่น้องประชาชนชาวไทยที่รักทุกท่าน วันนี้พบกันอีกครั้ง สำหรับสัปดาห์นี้ก็มีเรื่องที่น่ายินดี แล้วก็เป็นที่ปลาบปลื้มของประชาชนชาวไทยเป็นอย่างยิ่ง คือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยฉบับชั่วคราว พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งได้ลงพระปรมาภิไธยแล้ว โดยฝ่ายกฎหมายของคสช.ได้แถลงสื่อมวลชนทั้งไทยและต่างประเทศให้ทราบในรายละเอียดและหลักการที่สำคัญสำคัญไปบ้างแล้วนะครับ ซึ่งก็ทำให้การแก้ปัญหาของคสช.สามารถเดินไปตามโรดแมประยะที่สองได้ตามกำหนด ทั้งนี้หัวหน้าคสช.คือผมเองนะครับได้รับพระบรมราชานุญาตโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เข้ารับพระราชทานซึ่งถือเป็นครั้งแรก ที่ได้เข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท อย่างไรก็ตามในเรื่องนี้นะครับตอนท้ายรายการผมจะกล่าวอีกครั้งในรายละเอียดนะครับ ในส่วนความคืบหน้าการดำเนินงานของคสช.ด้านเศรษฐกิจ เรื่องแรกที่สำคัญคือการฟื้นฟูความเชื่อมั่นด้านเศรษฐกิจ ในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับก็มีตัวแทนสหพันธ์แรงงานรัฐวิสาหกิจตัวแทนสมาคมไทยจีน ตัวแทนสภาธุรกิจตลาดทุนไทยได้เข้าพบหัวหน้าฝ่ายเศรษฐกิจ โดยทุกฝ่ายได้แสดงความเข้าใจ และรับทราบนโยบายของคสช.ซึ่งน่าจะส่งผลให้เกิดความเชื่อมั่นในการค้าการลงทุนของทุกภาคส่วนนะครับแล้วก็จะทำให้สถานการณ์ด้านเศรษฐกิจมีทิศทางที่ดีขึ้นในอนาคต ในเรื่องการเตรียมความพร้อมเข้าสู่ เอ อี ซี ฝ่ายเศรษฐกิจได้ขับเคลื่อนงานสำคัญสำคัญไปหลายประการด้วยกัน ในด้านความร่วมมือด้านการค้าทั้งในกรอบพหุภาคีและทวิภาคีเพื่อเตรียมความพร้อม การเข้าสู่การเป็นประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน เช่นการประชุมหารือของฝ่ายอาเซียน การประชุมคณะกรรมการเจรจาทางการค้าสำหรับการจัดทำความตกลงการค้าเสรีอาเซียนฮ่องกง การประชุมอาเซียนเกาหลีนะครับเพื่อเจรจาเปิดตลาดสินค้าเพิ่มเติม ในส่วนของการแก้ไขปัญหาสินค้าทางการเกษตรตามแนวชายแดนจากนโยบายของคสช.นั้นก็ได้มอบหมายให้สภาพัฒน์เป็นเจ้าภาพนะครับในการหารือร่วมกันกับส่วนราชการและภาคเอกชนที่เกี่ยวข้อง ในการกำหนดยุทธศาสตร์การแก้ไขปัญหาดังกล่าวในภาพรวมทุกมิติ ซึ่งจะเกี่ยวข้องกับการกำหนดจุดเข้าออกสินค้า พื้นที่เขตเศรษฐกิจพิเศษปริมาณประเภทของผลผลิตทางการเกษตรในแต่ละพื้นที่ซึ่งไม่เหมือนกันนะครับการแปรรูป และการเพิ่มมูลค่าสินค้า การควบคุมคุณภาพ การส่งออก รวมถึงระบบภาษี การลงทุน ความร่วมมือกับภาคเอกชน และข้อตกลงระหว่างประเทศ ทั้งนี้ก็เพื่อเป็นการสร้างพื้นฐานคุณภาพชีวิตของประชาชนในพื้นที่ให้มีรายได้ และเป็นการแก้ไขปัญหาสินค้าการเกษตรทั้งในประเทศและประเทศเพื่อนบ้านไปพร้อมๆกันด้วยนะครับ ในเรื่องของการส่งเสริมการลงทุน เรื่องนี้นั้นในห้วงหนึ่งเดือนที่ผ่านมา คณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนหรือ บี โอ ไอ ได้อนุมัติไปแล้วทั้งสิ้น เก้าสิบสอง โครงการ ก็จะมีวงเงินลงทุนจากภาคเอกชนประมาณ สองจุดหก แสนล้านบาท ซึ่งก็เป็นการปลดล็อกโครงการที่ได้ค้างการพิจารณาในห้วงที่บ้านเมืองมีปัญหามาได้ส่วนหนึ่งนะครับ ในส่วนสถานการณ์ราคาสินค้าเกษตร และแนวทางในการกำกับดูแล กลุ่มสินค้าเกษตรที่มีราคาเพิ่มขึ้น จากสัปดาห์ที่ผ่านมามีอยู่ ห้า รายการ ได้แก่ลำไยจากภาคเหนือ เนื่องจากมีโรงงานอบแห้ง ลำไยเข้ามารับซื้อทำให้ตลาดมีการแข่งขันสูงขึ้น แล้วก็ก็คงต้องระมัดระวังเรื่องพ่อค้าคนกลางนะครับ อาจจะมีการกดราคาอยู่บ้าง ก็ขอให้แจ้งมาได้และมายังกระทรวงพาณิชย์ผมได้สั่งการกระทรวงพาณิชย์ไปแล้ว ให้แก้ไขในเรื่องของการ ผูกขาดนะครับ หรือการกดราคาจากพ่อค้าคนกลางต้องพยายามแก้ให้ได้นะครับ เรื่องทุเรียนเงาะและลองกองจากภาคใต้ เนื่องจากมีผลผลิตออกสู่ตลาดลดลง เพราะฉะนั้นมาตรการในการรักษาระดับการเพิ่มราคาสินค้าในกลุ่มนี้ เรายังคงต้องใช้มาตรการในการกระจายผลผลิตออกนอกแหล่งผลิตให้ได้ ในช่วงที่มีผลผลิตมากนะครับ รวมทั้งการผลักดันส่งออกทั้งตลาดเดิม และการหาตลาดใหม่ต่างประเทศนะครับ ในส่วนของกล้วยไม้ ขณะนี้แม้จะมีราคาเพิ่มขึ้นก็ตาม แต่ก็ถือว่าเพิ่มขึ้นในเกณฑ์ต่ำ เพราะว่าตลาดต่างประเทศมีความต้องการลดลง เนื่องจากผู้บริโภคหันไปซื้อกล้วยไม้พันธุ์ฟาแลนด์จากสิงคโปร์แทนนะครับ รวมทั้งคุณภาพกล้วยไม้ไทยนั้นยังไม่ค่อยได้มาตรฐาน เพราะฉะนั้นจะส่งผลให้เกษตรกรมีการขาดทุนอย่างต่อเนื่อง เพราะว่าไม่สามารถจะซื้อปุ๋ยหรือพัฒนาพันธุ์ให้ดีขึ้นได้ สำหรับมาตรการในการรักษาระดับเพิ่มราคากล้วยไม้นั้น ทางรัฐก็จะสนับสนุนการวิจัยและทดสอบเทคโนโลยีการปลูก การส่งเสริม การปรับปรุงพันธุ์ และลดการ ในด้านภาษีนะครับ ในการนำเข้าผงวุ้นเพื่อการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อกล้วยไม้ กลุ่มสินค้าการเกษตรที่มีราคาคงที่ จากสัปดาห์ที่ผ่านมามีสองรายการ ได้แก่มันสำปะหลังราคาคงที่อยู่นะครับ เนื่องจากความต้องการซื้อมันเส้นและแป้งมันยังคงมีอย่างต่อเนื่อง มาตรการในการเพิ่มระดับราคาของมันสำปะหลัง เนื่องจากอยู่ในช่วงการเพาะปลูกสำหรับฤดูกาลใหม่ เพราะฉะนั้นเราจะเน้นให้ความรู้ในการดูแลรักษาการเก็บเกี่ยว เพื่อให้ได้ผลผลิตที่มีคุณภาพ รวมทั้งปัจจุบันคสช.ก็ได้ตั้งคณะกรรมการนโยบาย และบริหารจัดการมันสำปะหลัง และคณะอนุกรรมการพิจารณาระบายผลิตภัณฑ์มันสำปะหลัง เพื่อกำกับดูแลปริมาณและเสถียรภาพราคาให้เกษตรกรได้ผลตอบแทนอย่างเต็มที่เหมาะสมเป็นธรรม และก็สอดคล้องกับการระบายผลิตภัณฑ์มันสำปะหลังในสต็อกของรัฐบาลครับ เรื่องอ้อยราคายังคงที่อยู่ เนื่องจากเราใช้วิธีการประกาศกำหนดราคาอ้อย ตามพรบอ้อยและน้ำตาลทรายปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด และโดยการประกาศราคาล่าสุดเมื่อวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม ห้าหก ที่ราคาตันละ เก้าร้อย บาทนะครับ ในส่วนมาตรการในการเพิ่มราคาของอ้อย เราก็จะเร่งพัฒนาอ้อยพันธุ์ดีให้เหมาะสมกับแต่ละพื้นที่พร้อมทั้งขยายอ้อยพันธุ์ดีให้เพียงพอกับความต้องการของไร่อ้อย มีการแนะนำในเรื่องการปรับปรุงดิน การใช้ปุ๋ยเคมี ที่จะต้องลดลงนะครับ ให้มีการใช้ปุ๋ยอินทรีย์ให้มากขึ้น มีประสิทธิภาพ แล้วก็ต้องเร่งรัดพัฒนาประสิทธิภาพในการผลิตน้ำตาลในทุกระบบ สัปดาห์ที่ผ่านมานั้นมีกลุ่มนักธุรกิจภาคเอกชนนะครับ ของอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลทั่วโลก ได้มาร่วมงาน Asian Sugar Night in Bangkok สองพันสิบสี่ และได้เข้าพบกับคณะคสช.ซึ่งผมก็ได้ชี้แจงอธิบายถึงสถานการณ์ปัจจุบันของไทย แล้วก็ยืนยันกับเขาว่าการดำรงความสัมพันธ์และการค้าขายกับกลุ่มนักธุรกิจเหล่านั้น เราจะดำเนินการต่อไป อย่างไรก็ตามนโยบายการผลิตและส่งออก อ้อยและน้ำตาลของไทยนั้น จะต้องพิจารณาความต้องการ ของทั้งผู้ซื้อจากต่างประเทศ แล้วก็ผู้ผลิตน้ำตาลดิบของไทย ตลอดจนนโยบายของรัฐบาล แล้วเราจะต้องดูแลเกษตรกรชาวไร่อ้อย ซึ่งมีอยู่ประมาณ สามแสนราย มี แรงงานอยู่เป็นล้านคนนะครับ แล้วก็โรงงานน้ำตาลเรามีถึง ห้าสิบ โรงในปัจจุบัน จะต้องดูแลควบคู่กับกันไปกับการผลิตที่มีประสิทธิภาพและเพียงพอ แล้วก็เหมาะสมกับความต้องการทั้งในประเทศและกับประเทศคู่ค้าด้วย สำหรับกลุ่มสินค้าการเกษตรที่มีราคาลดลง จากสัปดาห์ที่ผ่านมามีอยู่สองรายการนะครับ ปาล์มน้ำมัน ราคาจะปรับลงเล็กน้อย เนื่องจากตลาดน้ำมันปาล์มดิบมาเลเซียปรับตัวลดลง ซึ่งก็เป็นไปตามกลไกตลาดนะครับ ในแนวทางในการกำกับดูแลในเรื่องนี้ก็จะติดตามระบบการค้าภายในประเทศ เพื่อรักษาระดับราคาผลปาล์มให้สอดคล้องกับราคาน้ำมันปาล์ม แล้วก็สู่การบริโภคนะครับในส่วนของข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ราคาปรับลดลงเนื่องจากข้าวโพดที่เก็บเกี่ยวในต้นฤดูฝนจะมีความชื้นสูงนะครับ ในแนวทางในเรื่องนี้นั้นเราก็จะให้คำแนะนำให้ความรู้กับเกษตรกรเกี่ยวกับวิธีการจัดเก็บ การเก็บรักษาเพื่อรักษาความชื้นของข้าวโพดให้ได้อยู่ในระดับมาตรฐานนะครับ สำหรับการกำกับดูแลสินค้าการเกษตรปัจจุบันเราได้มีการจัดตั้งศูนย์ช่วยเหลือผลิตผลทางการเกษตรและศูนย์บริการประชาชนด้านการเกษตรเพื่อเป็นช่องทางการให้ความร่วมมือและการให้คำแนะนำการแก้ปัญหาต่างๆแก่เกษตรกรในทุกจังหวัด สำหรับผลผลิตทางการเกษตรของประชาชนในจังหวัดชายแดนภาคใต้นั้นได้แก่มังคุดและลองกองซึ่งในปีนี้เราคาดว่าจะมีผลผลิตเป็นจำนวนมากอาจจะล้นตลาดนั้น ทางกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ ก็ได้รายงานขอแนวทางการแก้ไขขึ้นมาแล้วคสช.กำลังให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้เตรียมการแก้ไขปัญหาเร่งด่วนซึ่งก็คงได้แก่การหาหรือเพิ่มตลาดการกระจายผลผลิตไปยังพื้นที่อื่นๆนะครับ สำหรับปัญหาที่พี่น้องเกษตรกรสวนยางพาราประสบอยู่ในปัจจุบันในเรื่องของปัญหาราคายางตกต่ำเนื่องจากผลิตผลทั่วประเทศเพิ่มขึ้นจากการรณรงค์การเพาะปลูกยางมาตั้งแต่ปี สองพันห้ร้อยสี่สิบเจ็ด เป็นต้นมานั้น